สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ BU Channel ครับ กับผมก้าววรเกตนิมาก เป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ที่เราจะมาพูดคุยกับผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิต รวมถึงร่วมกันค้นหาถึงวิธีการต่างๆ และเรื่องราวกว่าที่เขาจะมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับ ซึ่งสำหรับในสัปดาห์นี้ครับเราได้รับเกียรติจากผู้ประกาศข่าวครับทางโมเดิร์นไนน์ทีวีซึ่งที่สำคัญนะครับเขาเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วย ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่บอลคุณธีรวัฒน์พึ่งทองครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่บอลสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องเก้า
ต้องถามก่อนว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ ได้กลับมาเยือนที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆจริงๆก็ได้กลับมาเยือนเกือบทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะ
อ๋อเหรอฮะ
เพราะว่านอกจากเป็นผู้ประกาศข่าวแล้วมาเป็นอาจารย์พิเศษกลับมาสอนน้องๆที่นี่ด้วย
ครับ อ๋อ พี่บอลมาเป็นอาจารย์พิเศษด้วย
ใช่ใช่ใช่
ครับผมดีมากเลย แสดงว่าตอนนี้นะครับหลาย ๆ คนก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตาพี่บอลเป็นอย่างดีแล้ว แต่อยากจะให้พี่บอลช่วยแนะนำตัวให้กับน้อง
ฮะ
ๆ ได้รู้จักอีกสักครั้งครับ
ก็พี่บอลธีรวัฒน์พึ่งทองนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวพิเศษโมเดิร์นไดทีวีนะครับปัจจุบันก็รับหน้าที่อ่านข่าวในพระราชสำนักนะครับช่วง2ทุ่มถึง2ทุ่มกว่าๆนะครับของวันเสาร์อาทิตย์
ครับ
นอกนั้นก็จะเป็นข่าวภาคเที่ยงนะครับเที่ยงถึงบ่ายโมงวันธรรมดานะครับก็จะสลับกันไปหลายๆคนนะครับแล้วก็มาเป็นอาจารย์พิเศษสอนเกี่ยวกับวิชาการอ่านข่าววิชาผลิตรายการวิทยุเบื้องต้นให้กับเด็กมหาวิทยาลัยกรุงเทพนิเทศศาสตร์
ครับผม ครับ อืม ครับผม อืมเรียกได้ว่าตอนนี้นี่พี่บอลทำผู้ประกาศข่าวอยู่ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแล้วก็ยังมาเป็นอาจารย์พิเศษให้กับมหาวิทยาลัยด้วย
นะครับ ใช่ เป็นอาจารย์พิเศษ ครับแล้วนอกนั้นก็อาจจะรับงานฟรีแลนซ์อื่นๆอย่างเช่นเป็นพิธีกร
อืม ครับ
รายการโทรทัศน์บ้างนะครับจัดรายการวิทยุแล้วก็ รวมถึงการพากย์เสียงสารคดีด้วย
โอ้โหเรียกได้ว่างานรัดตัวจริงๆนะครับ
นะครับ แต่ก็ไม่ได้ตลอดนะฮะก็ต้องมาเป็นช่วงๆแต่ที่ประจำก็คืออ่านข่าวกับมาสอนหนังสือนี่แหละ
อ๋อครับผมแสดงว่าพี่บอลนี่เรียกได้ว่าใช้งานทางด้านเสียงแทบจะทุกอย่างเลย
ครับ ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นเลยใช่ใช่
ใช่ไหมครับพี่บอล ทีนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมารู้จักกันถึงว่าพี่บอลเนี่ยเข้าไปทำงานได้ยังไง แต่ว่าพี่บอลเนี่ยเป็นศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยกรุงเทพด้วยอย่างที่บอกไป
ครับ ถูกต้องถูกต้องใช่
นะครับพี่บอลเรียนสาขาอะไรครับ
เรียนวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ครับ
วิทยุกระจายเสียงหรือว่า broadcasting ของเรานั่นเอง
Broadcasting นั่นแหละฮะ
ครับผมพี่บอลทีนี้เนี่ยอยากจะทราบว่าเรามาพูดถึงเรื่องของการที่พี่บอลได้ไปเป็นผู้ประกาศข่าวดีกว่า ว่าพี่บอลเนี่ยเส้นทางกว่าที่จะมาเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ยเริ่มต้นมาเป็นยังไงครับพี่บอล
คือ ย้อนกลับไปก่อนที่จะทำงานเลยใช่ไหมไม่เอาไม่ใช่ตอนเริ่มต้นก่อนตอนเป็นนะ
ครับ ครับเอาก่อนที่จะเข้ามาครับ
คือที่ จริงๆนะครับสำหรับน้องๆวันนี้จริงๆมาเป็นคนที่มาดูภายในสตูดิโอเนี่ย
ครับ
ก็อยากจะแนะนำไว้เลยนะครับว่าตั้งแต่ที่ เราเด็กๆย้อนกลับไปสมัยเด็กๆโอ้ยน่าจะเด็กประถมเลยแหละนะครับสิ่งแรกที่จำได้ว่า
ครับผม
นอกจากแน่นอนว่าขี่จักรยานเล่นกับเพื่อนๆนอกบ้านแล้วเนี่ย
สนุกไปตามวัน
ใช่ใช่เวลาที่เราอยู่ในบ้านคนเดียวปิดเทอมนะครับเป็นลูกคนเดียวไงไม่รู้จะเล่นกับใคร
ครับ เออ
นะครับก็เอาวิทยุเครื่องเล็กๆนะครับกด record ปึ้ง
ครับ
อัดเสียงตัวเองพูดเข้าไปเล่นตัวเล่นแบบเปลี่ยนแปลงเสียงเป็นหลายๆเสียงอ่ะเหมือนภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เอาอิเล็กโทรนคีย์บอร์ดมานั่งกดใส่
เออ ครับผม อ
sound effect ไปแล้วก็เล่นพากย์ตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ชอบเสร็จตอนหลังก็เริ่มมา
ืม
เกี่ยวกับ หาเพลงมาละ
ครับ
แล้วก็เริ่มพูดเข้าเพลงเหมือนดีเจที่เราฟังในวิทยุนะครับก็งูงูปลาปลาไม่ได้รู้เรื่องอะไรสำหรับตามภาษาเด็กไปนะครับก็ฝึกแบบนี้มาเรื่อยๆจน
อ๋อ ฮะ
เป็นการเล่นมากกว่าอย่าเรียกว่าเป็นการฝึกเลยนะครับแล้วเผอิญว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคุณครูสอน
อืม
ภาษาไทย
ครับ
นะฮะเราก็เลยเหมือนกับประมาณว่า คุณแม่จะสอนให้เรื่องการพูดภาษาไทยให้ชัดเจน
อืม
นะครับการกระดกลิ้นรอเรือรอลิงต้องทำยังไงควบกล้ำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไม่ได้ตอนเด็กก็ทำไม่ได้แต่ก็รู้ว่ามันควรจะต้องทำให้ได้เพราะว่ารู้ว่ามันเป็นวิธีการพูดที่ถูกต้องนะครับหลังจากนั้นก็ลองฝึกมาเรื่อยๆจนโตก็พูดเป็นพูดได้แล้วรู้สึกว่าเริ่มชอบ
ครับ อืม ครับ
การสื่อสารการพูดนะฮะ
อืม ครับผม
จนในที่สุดก็จับพลัดจับผลูมาเรียนนิเทศศาสตร์
อืม
ด้วยความที่รู้สึกว่ามีความฝันอย่างหนึ่งว่าอยากจะเป็นผู้ประกาศข่าวอยากจะเป็นนักพากย์หนังอยากจะเป็นคนที่ทำงานอยู่เกี่ยวกับ การใช้เสียง
ครับ
นะครับแล้วก็ในอีกด้านหนึ่งอันนั้นเป็นงานเบื้องหน้า
ครับ
แต่ในงานเบื้องหลังอยากจะเป็นผู้ผลิต
อืม
อยากจะเป็นนักสร้างสรรค์รายการโทรทัศน์นะครับเป็นครีเอทีฟ
ครับผม
นะครับก็เลยรู้สึกว่าสาขาที่เหมาะที่เราจะมาเรียนนิเทศ
อืม
ที่สุดเนี่ยคงเป็นนิเทศศาสตร์แน่นอนนะครับเป็น
ครับ
broadcasting ก็ ตั้งใจที่จะเรียน broadcasting เลยนะครับแล้วก็เข้ามาเสร็จมันก็มีวิชาหลายๆวิชาที่ทำให้เรา
ครับผม อืม
ได้ค้นพบตัวเองมากขึ้นได้เริ่มปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมมากขึ้นได้เริ่มปฏิบัติตามทฤษฎีตามหลักการที่มันควรจะเป็นมีคนมาแนะนำมีอาจารย์มาสอน
ครับ ครับ
มีรุ่นพี่มาแนะนำได้เริ่มมีชีวิตเข้าไปอยู่ในวงการโทรทัศน์จริงๆ
อืม
นะครับว่านอกจากจะเรียนหนังสือในมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ย เราต้องขวนขวายเองด้วยนะครับต้องไปฝึกงานต้องไปนอกจากจะฝึกงานเพื่อเอาเกรดจากมหาวิทยาลัยแล้วปิดเทอมนะครับพอเราโตแล้วเราก็ต้อง
ครับผม อืม
เริ่มไปหาที่ฝึกงานเองบ้างเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ครับเรียกได้ว่าตอนนี้ฟังมาเนี่ยตั้งแต่เล็กๆเลยแสดงว่าพี่บอลเนี่ยเป็นคนที่สนใจในเรื่องของด้านเสียงอยู่แล้วเนาะ
ใช่ ครับ
มีการมาอัดเล็กๆเนาะทำแบบเหมือนลองผิดลองถูกใช่ไหมครับพี่
ใช่ แต่ว่าจริงๆตอนนั้นก็ไม่รู้นะว่าที่ทำเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วมันจะต้องเรียนอะไรเพราะมันก็เป็นเด็กตอนนั้นเป็นเด็กทำอย่างนั้นนะแต่
เออ ครับ แค่รู้ว่าทำแล้วชอบทำแล้วสนุกใช่ไหมฮะ
อยากเป็นหมอมากกว่าด้วยซ้ำตอนนั้นแต่แค่รู้สึกว่าชอบเล่นอย่างเงี้ยแล้วมันสนุก
<laughs> จริงเหรอ ครับก็ตอนนั้นก็ฝึกมาเล่นก็ทำเล่นๆเราไม่คิดว่า
นะครับ
มัน
ก็ไม่คิดว่ามันจะได้ใช่ใช่
จะส่งผลอะไรใช่ไหมฮะ และด้วยความที่โชคดีด้วยว่าที่คุณแม่เป็นคุณครูภาษาไทย
ใช่ครับ
ก็ได้สอนเรื่องภาษาการออกเสียงอะไรได้อย่างชัดเจนด้วยและเรียกว่าพี่บอลก็มีพื้นฐานที่ดีมาตั้งแต่เด็ก
อ่าใช่ พื้นฐาน ครับ
ใช่ไหมครับทีนี้พอเริ่มเข้ามหาลัยก็เลยเลือกว่าอะไรที่มันควรที่จะต่อยอดจากสิ่งที่เราชอบได้
ครับ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับก็เลยเลือกเรียนนิเทศศาสตร์
ใช่
ทีนี้เข้ามาเรียนแล้วครับพี่
อ่า
ยังไงต่อฮะ
พอเราได้เรียนปุ๊บนิเทศศาสตร์แน่นอนว่ามันมีวิชาเกี่ยวกับสิ่งที่เราอยากจะทำอยากจะเป็นชอบนะครับวิชาแรกที่จำได้แล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
ไอการที่เราคิดว่าเราอยากจะเป็นผู้ประกาศมันอาจจะเป็นไปได้ว่ะ
อืม อ่า
ตอนนั้นเรียน Radio Program Production
ครับผม
นะครับแล้วมันมีงานที่อาจารย์ให้ทำส่งตัวหนึ่งก็คือการอ่านข่าววิทยุ
อืม
ทำเป็นกลุ่มนี่แหละฮะ
เข้าทางเราเลยแหละ
ก็
เราลองมาแล้วเด็กๆเราอาจใส่มาแล้วแหละ
เออ คือตอนนั้นเรายังอ่านข่าวไม่เป็น
ครับ
นะครับแต่ว่าเราอาศัยฟังข่าวจากโทรทัศน์จากวิทยุว่าผู้ประกาศเขาทำกันยังไง
อืม
นะครับ และบังเอิญว่าในกลุ่มเนี่ยก็ไม่มีใครทำนอกจากมีเรากับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่จะต้องอ่านข่าว
อืม ครับผม
ก็เลยลงไปนั่งอ่านข่าวเสร็จปึ้มทำออกมาเฮ้ยคะแนนมันก็โอเคเว้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้
เออ เฮ้ยเราก็ทำได้นะ
เออใช่เราก็ฝึกต่อ
ใช่ไหม ครับ
ฝึกต่อหลังจากนั้นก็มาเจออีกหนึ่งวิชาเป็นวิชาเกี่ยวกับ การพูดโดยเฉพาะเลยวิชา speech นะครับ
อ๋อครับผม
ย้อนกลับไปหลายปีแล้ว
ใช่ใช่ตอนนี้ผมก็เรียนอยู่ครับ
นะ กับเรียนเหมือนกันใช่ไหมฮะวิชา
ใช่ครับผม
speech เอาคราวนี้แหละมันจะเริ่มเจาะจงเรื่องการพูดโดยเฉพาะสอนว่าจะต้องพูดในสถานการณ์ต่างๆพูดต่อหน้าชุมชน
ครับผม
พูดด้วยลีลาแบบไหนน้ำเสียงแบบไหน
ใช่
พูดเพื่อโน้มน้าวใจคนจะต้องทำอย่างไรนะครับพูดเพื่อเกี่ยวกับการดึงความทรงจำความประทับใจของเราออกมาจะต้องพูดแบบไหน
ครับผม อืม นั่นน่ะสิ
และเรารู้สึกว่าสนุกกับมัน
ครับ
เราก็ชอบแล้วเราก็ทำได้ในความรู้สึกของเราเราพอใจ
อืม
นะครับมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบจริงๆว่ะ
ใช่
เสร็จแล้วพอขึ้นปี 4 ตอนนั้นยังเรียนไม่จบนะครับอยู่ปี
ครับ
4 ปีสุดท้าย อาจารย์ขอเอ่ยชื่ออาจารย์กุลเชษฐ์
อาจารย์กุลเชษฐ์ครับผม
นะครับ ในสมัยนั้นนะครับอาจารย์แนะนำว่าตอนนั้นพอดีช่อง 9 แต่ก่อนเป็นอสมทเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็กำลังจะปรับเปลี่ยนเป็น Modern Nine TV
อืม
ไม่แน่ใจว่าน้องๆที่อยู่ในสตูดิโอจะ ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
น่าจะทันนะผมว่า
ประมาณ 10 ปีย้อนหลังกลับไปนะฮะ Modern Nine TV แต่ก่อนอาจจะรู้จักช่อง
ครับ ผม
9 การ์ตูนอยู่แล้วแหละเนาะ
อ่าใช่ตื่นเช้ามาดูการ์ตูนประจำ
นะฮะ ใช่ใช่ตอนนั้นกำลังจะเปลี่ยนเป็น Modern Nine แล้วมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนหน้าจอ
ครับ
ในที่นี้ก็หมายถึงว่าภาพลักษณ์ต่างๆของสถานีนะครับให้มันดูมีความทันสมัยมากขึ้นนะครับเราและเขาก็เปิดรับสมัครผู้ประกาศข่าวหน้าใหม่
อืม
ก็เลยเด็กปี 4 ไป test เลย เป็นโอกาสนะครับสิ่งสำคัญอย่างที่อยากจะแนะนำก็คือว่าถ้ามีโอกาสให้ลอง
ไปเลย ครับผม ใช่
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ต้องทำใช่ไหมเหมือนที่ตอนประกวดพิธีกรใช่ไหม
ครับ เนาะ ใช่ครับผมเราไม่รู้หรอกเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราไม่เก่งหรืออาจจะไม่ได้ก็ได้แต่ว่า
อืม
แน่นอนว่าสิ่งที่ไปมันคือประสบการณ์ที่ได้ใช่ไหมครับพี่บอล
ถูกต้องใช่มันเป็นประสบการณ์แล้วมันที่สำคัญมากกว่าคำว่าประสบการณ์ก็คือ โอกาสมันหาไม่ได้ง่ายๆคือไม่ใช่เราจะอยู่ดีๆก็
อืม ใช่
จะเดินเข้าไปแล้วก็ไปยื่นใบสมัครอ่ะผมอยากเป็นอย่างเงี้ย
ฮะ มันก็ไม่ได้มีทุกวัน
มันก็ไม่ใช่ใช่แล้วโดยเฉพาะงานบางประเภทที่มันมีการแข่งขันสูงแล้วมันมีคนที่เขาอยากจะทำเหมือนเราเยอะ
ครับผม อืม
สิ่งสำคัญก็คือเราก็ต้องแข่งขันกับเขา
ใช่ครับ
แต่ก่อนจะแข่งขันกับเขาแข่งกับตัวเองก่อน
อืม
เราต้องรู้สึกว่าเราทำไม่ได้ไม่รู้แต่เราต้องทำมีอะไรที่เราเก็บเกี่ยวมาตั้งแต่สมัยเด็กๆหรือว่าอาจารย์สอนมาว่ายังไงคุณครูสอนมาว่าอะไรสิ่งที่เราเรียนรู้ของเราเองด้วยรวมกันนั่นแหละครับเอา
ครับ อืม
ไปใช้แล้วเราก็ไป test
ครับ
เสร็จปั๊บจำได้ว่าตอนนั้นเป็นแค่2นาทีเท่านั้นเอง
ฮะ
2นาทีสำหรับการ test
ครับ
มันเปลี่ยนชีวิตไปเลยนะ คือ 2นาทีตื่นเต้นมาก
อืม ครับผม
นะครับ ไม่เคยไป test งานอะไรแบบนี้มาก่อน
นี่เป็นครั้งแรกของเราเลย
เป็นครั้งแรกใช่โอเคนอกนั้นอาจจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็น extra ในละครอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆซึ่งมันไม่ต้อง
ครับผม
test ไง
อ่า
แต่อันเนี้ยพอเข้าไปปึ้งก็แบบเป็นห้องสตูดิโอก็ใหญ่ๆนะครับอาจจะประมาณครึ่งหนึ่งของห้องนี้โดยประมาณ
ครับ
นะครับ มีคนที่เราไม่รู้จักเลยเป็นทีมงานจริงๆที่เขา ทำงานเพื่อเอารายการออกอากาศทาง Modern Night TV จริงๆนี่แหละนะครับเข้าไปปึ๊บมีข่าวให้เรา1แผ่น
ครับ ผม อืม
นะครับ แล้วเขาก็บอกให้เราติดไมค์ แล้วก็ไปนั่ง
ครับ
เสร็จแล้วพร้อมแล้วเราก็อ่านข่าว คือไม่มีใครมาแนะนำอะไรนอกจาก
อืม ไม่ มีใครมาคอยดูแลไม่มีใครอะไรเลย
ไม่มีทั้งสิ้นนะครับก็คือคุณเป็นยังไงคุณก็เป็นอย่างนั้นแหละ
ครับ ครับผม
ทำมายังไงก็ได้ไปตามนั้นเราก็ เอาวะ
อืม
2 นาทีก็ show must go on ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นแล้วอ่ะมัน
ครับ
จะตื่นเต้นก็ใครก็ช่วยไม่ได้นะครับกลัวไปก็เท่านั้นเข้ามาแล้ว
ใช่
ก็โอเคก็สวัสดีครับแล้วก็กลับมาพบกับข่าวต้นชั่วโมงอะไรก็มั่วซั่วไปเลยนะฮะเพราะเราก็ไม่รู้ว่ามันคือข่าวอะไรแล้วเราก็อ่านไปตามที่เรารู้สึกว่ามันเต็มที่ที่สุดของเรานะครับหลังจากนั้นเสร็จก็จบ2นาที
อ่า ครับ ครับผม อืม
เก็บกลับบ้านก็ไม่มีอะไรไม่มีใครมาสนใจอะไรด้วย
ครับ
ทำเสร็จก็กลับบ้านเลย
ก็ไม่รู้ผลด้วยว่าได้หรือไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ก็ไม่รู้นะฮะแล้วก็กลับมาเรียนต่อตามปกตินะครับแต่ว่าคือเราก็โอเคเราก็สนุกกับมันเฮ้ยมันเจอของจริงอะนะครับแต่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าโหยไปคราวนั้นจะต้องเป็นผู้ประกาศนะธีรวัฒน์หรืออะไรมันไม่ใช่นะครับแล้วพอผ่านไปประมาณสัก
ครับผม อืม ครับ
2-3 เดือนทางช่อง 9เขาโทรมาบอกว่า ผ่านเข้ารอบแล้ว
อืม
ผู้ประกาศให้เข้าไปอบรมการเป็นผู้ประกาศได้เลย
โอ้โห
เราก็แบบโอ้ยตื่นเต้นมากเราก็
หัวใจพองโตเลยตอนนั้น
ใช่แบบเฮ้ยกำลังจะได้ คือนอกจากจะได้มีงานทำแล้วเนี่ย
ครับ
เฮ้ยมันเป็นความฝันที่เราใฝ่ฝันมาใช่นะฮะแล้วมันเป็นโอกาสที่
เราใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
ไม่เคยคิดมาก่อน
ครับผม
นะครับเราก็เข้าไปอบรมแล้วก็ได้ พออบรมเนี่ยก็จะมีอาจารย์จากกรมประชาสัมพันธ์มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านข่าวการใช้เสียงจริงๆว่าเขาจะทำกันยังไง
อืม ครับ ครับ
นะครับประมาณสัก10วัน นะครับ10วันเราก็ ได้มีโอกาส ไปนั่งเป็นผู้ประกาศจริงๆหลังจากนั้นใช่
นั่นแหละและนี่ก็คือนะครับตั้งแต่จุดเริ่มต้นเลยจนมาถึงทุกวันนี้ที่พี่บอลได้เป็นผู้ประกาศข่าวครับ
ครับ
โอ้โหต้องบอกว่าเรื่องราวต่างๆนะครับที่ฟังมาเนี่ยตั้งแต่ต้นนะครับต้องมีการที่จะมายืนอยู่ถึงทุกวันนี้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการอะไรหลายๆอย่างนะครับผ่านการฝึกฝนฝึกซ้อมนะครับแล้วก็ใจรักของเราด้วย
ใช่ใช่
นะครับสุดท้ายนี้ครับพี่บอลอยากจะให้พี่บอลช่วยฝากถึงน้องๆครับที่อยากจะเข้ามาเป็นผู้ประกาศข่าวเหมือนกับพี่บอลแล้วก็อยากให้ฝากถึงภาควิชานี้ว่าภาควิชานี้เนี่ยจะสามารถ
ครับ
support น้องๆได้ยังไงบ้างครับ
นะครับงั้นพี่บอลจะพูดถึงเกี่ยวกับภาควิชาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ก่อนละกันนะครับสำหรับน้องๆที่สนใจนะครับอยากที่จะเข้ามาสู่รั้วมหาวิทยาลัยและมีความใฝ่ฝันว่า
ครับผม
อยากจะทำงานเบื้องหลังรายการโทรทัศน์นะครับหรือแม้กระทั่งเบื้องหน้าไม่ว่าจะเป็นศิลปินนักร้องดาราผู้ประกาศข่าวนักพากย์การ์ตูนนักพากย์หนังอะไรก็ตามแต่นะครับในวงการโทรทัศน์วิทยุรวมถึงแม้กระทั่งในปัจจุบันอาจจะมี
อืม ครับผม
สื่ออินเทอร์เน็ตอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็จะมีดิจิตอลทีวีเข้ามาอีกเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญสำหรับวงการนี้เลยก็คือว่าการเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดนะครับ
ครับผม อืม
และเราก็ต้องหมั่นอาศัยในการติดตามข่าวสารทางโทรทัศน์วิทยุอยู่ตลอดเวลา
ครับผม
นะครับดูพี่ๆในวงการว่าเขาทำกันอย่างไรแต่ว่าสำคัญเลยอย่าไปเลียนแบบใคร
อืมเป็นตัวของตัวเองใช่ไหมฮะ
นะครับแค่ใช่ครับเป็นตัวของเราเองแต่ว่าให้เราเห็นแนวทางว่าเขาทำกันแบบไหน
อืม
และเราก็หาโอกาสให้กับตัวเองอยู่สม่ำเสมอนะครับและแน่นอนสำคัญที่สุดก็คือเรื่องวิชาการก็ห้ามทิ้ง
ครับผม อา
นะครับจะเข้ามาเรียนมหาวิทยาลัยเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีใครมาจ้ำจี้จ้ำไชเรื่องการเรียนแบบสมัยมัธยมแล้ว
ครับ
นะครับแต่วิชาการก็ห้ามทิ้งและเราก็ต้องอ่านหนังสือเพื่อจะเข้าสอบมหาวิทยาลัยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น2อย่างสำคัญทั้งทฤษฎีแล้วก็ปฏิบัติเก็บให้แน่นที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ทฤษฎีอย่างเดียวก็ไม่พอปฏิบัติอย่างเดียว
อืม ครับ ก็ไม่พออีก
ก็ไม่ได้อีก
ครับ
นะครับทั้งสองอย่างเอามาคู่กันนะครับส่วนน้องๆที่มีความใฝ่ฝันโดยเฉพาะอยากจะเป็นพิธีกรหรือว่าอยากจะเป็นผู้ประกาศโดยเฉพาะ กลับไปเรื่องเดิมคือต้องฝึกเยอะๆเลย
ครับผม
นะครับฝึกเยอะๆฝึกตั้งแต่วันนี้นะครับได้ไม่ได้ไม่รู้เริ่มฝึกไปก่อนนะครับเพราะว่าประสบการณ์ที่พี่บอลมีโดยตรงเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โลดโผนพิสดารแต่สำคัญก็คือการฝึกฝนอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งทุกวันนี้ทำงานเป็นผู้ประกาศอ่านข่าวหน้าจอมา10
อืม ครับ ใช่แล้ว
ปี
ครับ
นะครับ ทุกวันยังต้องฝึกฝนยังต้องหัดอ่านออกเสียงอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าถ้าเลิกฝึกเมื่อไหร่นะครับเราก็จะก้าว ไม่ทันคนอื่น
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นฝากไว้นะครับว่าถ้าเกิดใจรักจริงๆนะครับให้หาโอกาสอย่าทิ้งโอกาสและที่สำคัญก็ฝึกตัวเองตลอดเวลาครับ
อืม ครับผมเรียกได้ว่าในวันนี้นะครับเราได้รับข้อคิดดีๆจากพี่บอลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งแหละผมว่าการที่จะประสบความสำเร็จได้ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
ครับ
นะครับจะต้องมีการกล้าตัดสินใจนะครับในการทำงานต่างๆมันฝึกฝนนะครับมันพัฒนาตัวเองอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับอย่าคิดว่าเราเก่งแล้วเราดีแล้วเราจะหยุดอยู่แค่นั้นถ้าเกิดคุณหยุดอยู่แค่นั้นคุณก็จะเป็นได้แค่นั้นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับหมดเวลาของเราลงแล้วนะครับกับ BU Channel กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับวันนี้ผมและพี่บอลลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ